สวัสดีครับ วันนี้ TFBYJChannel นะครับ วันนี้เราจะเป็นตอนพิเศษนะครับ มาถ่ายในร้านแล้วก็จะมาพูดถึง สองเรื่องวันนี้นะครับ มีสองเรื่อง เรื่องแรกจะเป็นตัวเทียบนะครับ ระหว่าง MPM10 Starscream นะครับ กับตัวนี้จะเป็น เค โอ นะครับ จะเป็นตัว TF Dream Factory ก็ศูนย์ ศูนย์สี่หรือศูนย์เจ็ดไม่รู้นะจำไม่ได้ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีรอยสักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก๊อป MPM ศูนย์หนึ่ง MPM หนึ่ง นะครับ โมเดล MPM หนึ่ง ล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ สองตัว ไซส์จะเท่ากันเลยนะครับ เป็น Leader Class MPM Scale แต่สมัยก่อนก็จะเรียกอันนี้เป็น Leader Class นะครับ อันนี้จะเป็น สองตัวนะครับ อันนี้คือ MPM สิบ อันนี้คือ TF Dream Factory ตัว เค โอ นะครับ ตอนนี้หลายคนคงนึกว่าตัวนี้ เค โอ นะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ เค โอ อันนี้แท้ไม่ใช่ครับ อันนี้ เค โอ อันนี้แท้นะครับ อันนี้แท้ อันนี้คือตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้เขาตัดระบบเสียงออกของเจ้า MPM สิบ ใช่ไหมอันนี้จะมีระบบเสียงก็คือลูกเล่นเขาก็คือดึงที่หน้าอกนะครับ แล้วก็จะมีเสียงมีไฟ แต่ตัวนี้เขาตัดระบบออกนะครับ แล้วก็อาวุธให้มาคล้ายๆกันแต่ที่เป็นอาวุธ snap นะครับ ตัวอาวุธ snap ของเวอร์ชันแรก ตัวนี้ตัดออก ใช้เป็นใช้เป็นตัวเสียบ อาวุธเสียบ อย่างเช่นปืนหรืออะไรจะเป็นตัวเสียบ แต่ตอนนี้เนี่ยเหล็กเนี่ยนะครับ ตัวของ MPM สิบ เนี่ยเหล็กจะเยอะกว่านะครับ ก็มีเหล็กช่วงเท้านะครับ แล้วก็ให้
ลุงสวัสดีครับกลับมาลุง
เออเออเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วตัวปล่องเจ็ตจากที่เราต้องซื้อซื้อชุดเสริมแยกนะครับ แต่ MPM สิบ ให้มานะครับ แต่ก็งั้นๆผมว่านะครับ แล้วก็เขาเปลี่ยนโมใหม่มาเนี่ย สีร่างหุ่นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่จะเหมือนกับพลาสติกนิดนึง เมื่อเป็นร่างเครื่องบินเนี่ย เมื่อเทียบกับตัวของ MPM หนึ่ง เนี่ย MPM หนึ่ง จะสวยกว่านะครับ MPM หนึ่ง จะสวยกว่า แต่ตอนนี้จุดโมต่างๆเขาเปลี่ยนเพื่อให้มันขยับได้ดีขึ้น แล้วเหมือนในหนังมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือซึ่งนะครับบิดได้แล้วก็ข้อมือต่างๆนะครับ จะขยับงุ้มได้อะไรได้เยอะกว่าตัวเก่า แล้วก็ช่วงปีกนะครับ ช่วงปีกช่วงอะไรจะเป็นแบบ butterfly นะครับ ก็คือขยับเข้าออกได้เยอะกว่านะครับ แค่นั้นที่ต่างนะครับ ส่วนความสูงเทียบเอาได้เลยคือใกล้เคียงกันเป๊ะนะครับ ซึ่งของของของ เค โอ หรือตัวเวอร์ชันแรกเนี่ย จะขยับปีกผีเสื้อก็ได้เหมือนกัน แต่จะยังไงอ่ะ มันจะดูแบบ มันจะไม่ได้แยกชิ้น แต่ก็คล้ายๆกัน แต่มือเนี่ยเห็นเห็นก็คือบิดไม่ได้แล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วจะไม่อิสระ อันนี้นิ้วไม่อิสระแต่ แต่มันสามารถงุ้มงุ้มข้อมือได้สอง step แต่อันเนี้ยมันได้ step พับเข้าไปเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังถือว่าหลายท่านคงส่วนตัว
ส่วนตัว
ส่วนตัว ผมตัวนี้
ผมก็ด้วยตัวนี้
อ่ะพี่บอลบอกตัวนี้ด้วยนะครับ คือคือทั้ง เอ็ม พี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ ที เอฟ Dream Factory ในส่วนของ เค โอ ค่าย บี เอ็ม บี ที่เป็น แอล เอส น่าจะ ศูนย์สี่ ตัวนั้นเขาใช้โมใหม่นะครับของ Studio Series แล้วก็ทำมาสองเวอร์ชันเหมือนกันคือตัวมีรอยสักกับไม่มีรอยสักนะครับ ดังนั้นมันก็เลยจะต่างกันนะครับ แต่กับเรื่องราคาตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เราสี่พันแปดถึงห้าพัน
ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน สำหรับ MPM10 นะครับ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน ส่วนตัวนี้ถ้าเป็น เอ็ม พี เอ็ม หนึ่ง ตอนนี้ก็
ก็ยังมีคนขายอยู่หกพันมั้ง
หกพัน นี่ถูกนะ
อืมสมัยก่อนแปดพัน
เพราะสมัยก่อนแปดพัน
เก้าพัน
แต่จริงๆเนี่ย pre-order จริงๆ รู้สึกจะ สามพันห้าร้อย
สามสี่พันช่วงแรก
ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สามพันห้าร้อย ตอน pre-order MPM หนึ่ง แรกๆนะครับ แต่ตอนหลังมันกลายเป็นตัว rare ไปแล้ว ราคาก็เลยสูงขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว TF Dream เนี่ยได้มา Copy ตัว เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยก็คือตัวนี้ แล้วก็ทำเป็นสองเวอร์ชันเป็นตัวรหัส S อีกหนึ่งตัวก็คือมีรอยสักนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยแน่นอนเดี๋ยวมันน่าจะย้อมแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีรอยสัก ถูกป่ะ เดี๋ยวมันต้องย้อมเป็นตัวภาคสองแน่นอนนะครับ ส่วนจุดขยับหรืออะไรต่างๆ ของเล่นที่ให้มาก็ไอตัวนี้ของ TF Dream ให้มาแล้ว แต่ถ้าเป็น เอ็ม พี เอ็ม หนึ่ง ต้องซื้อชุดเสริมของน่าจะเป็น Iron Warrior หรือ I ไอ ดับเบิลยู แหละถูกแล้ว ชุดเบอร์หนึ่งเลยอันเนี้ยน่าจะเป็นของ Iron Warrior นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ MPM10 ให้มาเลย ใบเลื่อยกงจักรใบเลื่อยนะครับ ให้มาเลย สามารถหมุนได้นะครับ แต่ตัวตัวนี้ขยับปากได้ใช่ไหม
อืม
ตัวตัว MPM10 ขยับปากได้นะครับ
ตัวนี้ก็ได้นะต้องง้างหน้าอก
ตัวนี้ก็ได้เวลามันกดพูดอ่ะ
ตัวนี้เวลาพูดตัวนี้เวลาพูดนะครับเวลาพูด ตัวนี้เวลาพูดนะครับ
ครับ ใช่
พอพูดเนี่ยมันก็จะขยับได้นิดนึง
ใช่โค้กซีโร่นะ
นะครับ ก็วันนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆสำหรับ MPM10 กับ กับ TF Dream Factory เจ้า Starscream นะครับ เดี๋ยวร่างเครื่องบินเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ภาพไปให้ดูว่าว่า คือก่อนหน้านั้นน่ะภาพที่ออกมาสีเครื่องบินเนี่ย คือแม่งเลวร้ายมากสีเลวร้ายมากแต่พอของออกมาเนี่ยรู้สึกเขาแก้นะ
อืม
เขาแก้นะครับแก้ให้มันสีมันแบบให้ดูดูดีขึ้น ก็ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมที่ที่เขาออกภาพตอนแรก แต่พอถึงตอนนี้ก็ยังยัง คือดีกว่าภาพตอนแรกแค่นั้นน่ะพอออกมาเป็นสินค้าจริงนี่ ก็ยังสู้สู้ตัวเวอร์ชัน เอ็ม พี เอ็ม แท้เบอร์หนึ่งไม่ได้กับ ที เอฟ ดี ไม่ได้ ครับสำหรับวันนี้ก็ตัวนี้ เสร็จแล้วตัวต่อไปนะครับมา ตัวต่อไปพี่หนุ่มมาพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเอา Off ToyWorld นะครับ
เจ้าไหน
TWF09 เอาของพี่หนุ่มก่อนก็ได้เอามาทั้งสองตัวเลยก็ได้
เจ้าของรุ่นเดียว
นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาคือ เวลาแกะกล่องออกมาเนี่ยมันจะมีปัญหาชุดเรื่องหน้าอกซึ่งมันจะหลวมๆนะครับ ซึ่งมันจะหลวมๆเวลาแกะมามันจะหลวมๆแล้วก็มันจะแปลงเหมือนมันแปลงไม่สนิทอันนี้พี่หนุ่มก็เลยดูคลิปจากเมืองนอกมา
เออ
นะครับว่าทำไมสาเหตุมันถึงไม่สนิท ตรงนี้มันจะไม่สนิท นะครับสาเหตุคือ อ่ะพี่พี่หนุ่มแก้ไขยัง
แก้แล้วแก้แล้ว
อันนี้เปลี่ยนหัวแล้วด้วยใช่ไหม
อ่า
เปลี่ยนหัวแล้ว
อันนี้เปลี่ยนหัวโดยพี่ม่อนโมโมโมเอาหัวที่ ใช้กับ สาม เอ นะครับมาโม อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเกี่ยว
ตัวนี้คือหัวของที่มันให้มาแหละแต่เป็นของ สาม เอ ก็ เอาโมเอา นะครับโมเอา
โมผ่านคลิปเอาอะครับ
นะครับเอาโมเอาแล้วก็มาเปลี่ยนตอนนี้ก็สามารถจะสลับหัวได้ละสองหัว นะครับอ่าอันนี้หัวโมนะครับตอนแรกจะใส่ไม่ได้เราต้องโม อ่าโมโดยยึด นะครับ ตอนนี้เนี่ยของพี่หนุ่มเนี่ย จะจะแน่นแล้วนะครับตัวตัวขวาอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเห็นไหมครับ รอยบนหน้าอก เห็นไหม รอยบนหน้าอกตัวนี้ยังไม่ได้แปลงแบบแก้ไขนะครับตัวนี้แปลงแล้วเรียบร้อยเนียนและแน่นกว่าเดิม นะครับพี่หนุ่มจะมาบอกเราว่าให้ทำยังไงถึงจะเนียนถึงเหมือนตัวนี้อ่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะงัดตัวกู นะครับตัวกู คือ เรื่องของเรื่อง คือ มันเปิดได้แค่นี้เองเหรอวะ
ใช่ ตอนนี้มันติดอยู่ต้องขยับมัน
ถอดหัวมาก่อนแล้ว อ่ะ เดี๋ยว คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เราต้องแกะออกมาก่อน เมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ย ไอ้ล้อหน้ามันเนี่ยนะครับ มันจะซ่อนอยู่ด้านใน ซึ่งด้านในเนี้ย มันดันใส่ตัวฝาครอบล้อ ซึ่งเป็นร่างไซเบอร์ทอน Cybertronian Mode ไว้ ดังนั้นพอมันใส่อยู่เนี่ย มันก็เลยไปดัน ทำให้เรากดไม่สนิท นะครับ มันจะกด หน้าอกมันจะลงไม่สนิท ดังนั้นหนึ่งเปิดออกมา แล้วถอดชิ้นส่วนดึงออกมา แล้วพยายามพยายาม แงะไอ้ ที่เป็นกระทะล้อเนี่ย ออกมาทั้งสองข้างก่อน อันนี้คือวิธีแรก
ค่อยแซะค่อยแซะ
ค่อยๆแซะ ทีนี้จะแซะสดเลย ไม่รู้กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดต่ออีกทีนึง
ให้มันแซะได้ไหม
อ่ะผมคีบ อ่า ผมงัดนะครับ งัดไอ้กระทะ นี้ออกมาแล้ว แต่พอ พ่นอะไรลง เอาเสร็จแล้วต้องคีบมันออกมานะครับ เพราะมันจะอยู่ข้างใน แม่งอยู่ข้างในเลยอ่ะ
พร้อมก่อนไหม ไม่ต้อง เอาไง
แล้วเราก็คีบมันออกมานะครับ ออกมาแล้วหนึ่งอัน อ่ะ
สองอัน
สองอันก็เป็นร่องรอยนิดนึงทั้งมันนะครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว อ่ะ ตอนนี้ เมื่องัดปล่องนี้ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเหลือกระทะเหล็กเปล่าๆอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ต้องแปลงช่วงหน้าอกตรงนี้ด้วย ก็คือ
ของเดิมมันมันพับมาอย่างนี้
ของเดิมมันพับไว้อย่างนี้นะ
พับคราวนี้เราก็ต้องเอา
เราก็เอาลิ้นนี้ลง
อ่าแล้วก็
อ่ะ
พยายามเอากลับไปเป็น
นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน ตอนแรกมันมาอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วเราเอาลิ้นเนี่ยลง เนี่ย ลิ้นเนี่ยลง เนี่ย ลิ้นลง เสร็จแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม
ไปกลับไปแต่ว่า
แต่ มันจะติดตรงนี้
อันนี้เปิดได้นี่ พับออกมาพับให้เป็นลักษณะแบบซูยูอย่างนี้ แล้วเอาตรงเนี้ย
นี่นี่ดูกล้อง
เอาตรงนี้ที่ที่ยื่นออกมาเนี่ย
สอด
สอดสอดกลับเข้าไปใต้ สอดกลับเข้าไปใต้ตรงนี้ เพื่อ
ไหนใต้ไหน
นี่ใต้ตรงนี้ใต้เห็นป่ะมันจะมี อันนี้อ่ะนี่ตรงเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ยมันจะมีร่องอยู่
อ่ะ
สอดเข้าไปเพื่อให้มันอยู่ สอดกลับสอดเข้าไป
ปึ๊บ
เดี๋ยวนะ
นั่งเลยนั่งดินั่งดิ
มานั่งแล้วไม่ถนัด เดี๋ยวดู
ให้ให้ให้กล้องเขาเห็นดิครับ
ครับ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  สอดกลับเข้าไป ขอเวลาแป๊บ อ่ะ ทีนี้สอดสอดพยายามสอดไปแล้วพยายามดัน ดันนี้เข้ามา เดี๋ยวมันจะ พยายามดันไว้
ตรงนี้มันจะติดนี้อยู่เนี่ยโอเค
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่ะเห็นไหม
นะเรียบร้อย แค่นี้เอง นี่ครับสวยงามเรียบร้อยแล้วแน่น นะครับ เห็นไหมมันจะไม่เพเยอแล้วเห็นไหม นะครับมันจะไม่เพเยอละ
อ๋อจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวไปขวาง
แน่น นะครับตอนนี้มันก็จะแน่นนี่คือวิธีการแปลงก็คือ
ก็ ตอนตอนพับกับ
ไอชิ้นนี้เนี่ย
กันชนหน้ารถ
มันไปดันเอาไว้ไปหนุนเอาไว้นะครับดังนั้นเราต้องงัดออกมาก่อน
พับซ้อนกัน มันแปลงนี้ก็ได้แปลงทำแบบน้ำออกมาแล้ว
แต่จริงๆอันนี้คือวิธีการแปลงของฝรั่ง
ต่อ
มันก็เหมือนเอ็ม
เขา
พี สิบ เลยดิพี่
นะครับมันเป็นวิธีการแปลงแต่ก็ ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้มันก็จะไม่เพเยอละเห็นไหม อ่านี่ก็คือทริคนะครับการแปลงแบบ ไม่ให้มันต้องขอบคุณพี่หนุ่มนะครับที่ไปก๊อปปี้ฝรั่งมา แล้วก็มาบอกเรา นะครับ อ่ะอันนี้ก็โอเค นะครับในส่วนของ คืออยากจะรีวิวฐานมันมากเลยว่าว่าว่าเป็นยังไง
ทีนี้ไม่ไม่ต้องถาม
ฐานมันอยู่ในนั้นมาเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า
เออใส่ถ่ายถูกไหม
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โอเคแล้วนะ นะครับสำหรับการใส่ นะการแปลง ให้หน้าอกมันไม่หลวม นะครับ แล้วก็สวยด้วยสนิทเนียนแนบแน่น นะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาฐาน โอเค ตอนนี้ก็จะมารีวิวฐานของเจ้า ToyWorld นะครับ ToyWorld เอฟ ศูนย์ เก้า เนี่ย รหัสที่เป็น ดี เอ็กซ์ เนี่ย ความพิเศษของมันจะอยู่เจ้าตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นฐานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้องเสียบ stand นะครับ แล้วก็เขามีไฟให้ สี่ จุด นะครับ แล้วก็มากับความพิเศษเขาให้สายชาร์จอะไรมาพร้อมก็คือไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ก็คือเสียบ ยู เอส บี เขามีทั้งหัวและก็ หัวและสายให้นะครับ แล้วเสร็จ อันนี้คือทีเด็ดอีกหนึ่งชิ้นก็คือ รีโมทคอนโทรลนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ที่ฐานแล้วเนี่ย มันยังจะไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเรากด A ไฟฝั่งหนึ่งจะติด นะครับ ไฟจะติดแค่ฝั่งนี้นะครับ เมื่อเรากดไปรีโมทที่ C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดนะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือกระจอกไปนะครับ กดอีกทีมันก็จะปิดทั้ง A ทั้ง C ตอนนี้มันพูดได้ก็คือเขา copy คำพูดในหนัง Transformer ภาค Bumblebee ไว้ไว้ในนี้นะครับ ก็คือ เรากดไปที่ B นะครับ มันก็จะมีเสียง
Cybertron has fallen. Get to the escape pods. There are other Autobots scattered across the galaxy. We must reach them if we hope to survive.
ไม่ได้มีแค่คำพูดนี้คำพูดเดียว มันมีหลายประโยคนะครับ
Where's E one twenty-seven? Cybertron has fallen. Get to the escape pods. There are other Autobots scattered across the galaxy. We must reach them if we hope to survive. Cybertron has fallen. Get to the escape pods. There are other Autobots scattered across the galaxy. We will fight on. Regroup, rebuild, and retake our home. But we must find refuge first. You will travel to Earth. Once we've gathered the others, we'll join you. Cybertron has fallen. Get to the escape pods. There are other Autobots scattered across the galaxy. We must... We will fight on, but we must find refuge first.
ก็ ประมาณนี้
I found a planet that's well hidden.
สำหรับฐาน ที่พูดได้รีโมทนะครับ
You will travel there and establish a base for us.
เปิด ไฟ ปิด ไฟ
Once we've gathered the others, we'll join you. You must protect the planet.
เมื่อปิดด้วยรีโมทเราไม่ อยากให้พูดก็เบิ้ล
If the Decepticons find it,
สองทีที่ตัว B
then our people are truly finished.
อ่ะมันก็จะปิดอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้รีโมทก็ได้นะครับ ก็คือ ระบบสัมผัสสัมผัสจริงๆนะ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีสวิตช์เลยนะ ผมแค่เอามือแตะไปที่ขอบตรงนี้ของไฟนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ปิดแล้ว ถ้าแตะทีก็เปิด เห็นไหมครับ แตะทีก็เปิด เห็นไหม แค่แตะแค่นั้นเองนิ้วผมนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วไม่ได้เฉพาะไฟคำพูดอีกนะครับ เรานิ้วแตะแค่แตะนะครับ ตรงนี้คำคำพูด
We will fight on, but we must find refuge first. I found a planet that's well hidden.
แตะอีกก็เปลี่ยนมั้งอันนี้เสียง sound wave นี่เสียง sound wave แค่แตะนะครับ
Where Z one twenty-seven? We will fight on. Regroup, rebuild. Where Z one twenty-seven? Cybertron has fallen. Get to the escape pods. There are other Autobots scattered across the galaxy. We must reach them if we hope to survive.
เห็นไหม อันนี้คือความพิเศษของฐานนะครับ ผมว่าถ้าท่านใดเก็บคือน่าเก็บฐานแล้ว stand เนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันนี้ก็คือการรีวิวฐานของเจ้า ToyWorld นะครับ TWF09Dxversion นะครับ แล้วก็ให้มาแบบสุดหรูเลยมีนะครับ มีรีโมทคอนโทรลพร้อมแบตเตอรี่หรือสายชาร์จอะไรให้เรียบร้อย แล้วคู่มือมันเนี่ยดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะจริงๆ ดังนั้นต้องดูหาดูแล้วก็ตามช่องต่างๆก็รีวิวและเริ่มเริ่มมีเยอะแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ลองหาดูของผมเองยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ก็เลยรีวิวฐานก่อนนะครับ ก็วันนี้โอเคก็ไม่มีอะไรละนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มนะครับที่อุตส่าห์เอาตัวอ่า เอ็ม พี เอ็ม MPM10 มาให้ดูให้เทียบกับ TF Dream Factory แล้วก็เอาวิธีแปลงร่างเจ้า ออฟ ToyWorld ให้ให้มันดีและสวยขึ้น แล้วก็หมอม่อนอัปเกรด custom หัว ให้ที่มันให้มา สาม เอ ใส่กับ สาม เอ ให้ใส่กับตัวของมันได้ นะครับ ก็โอเควันนี้ก็ได้ครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องจะได้ถึงพันสักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นปัญหามากกับสำหรับ Subscribe สิ้นถึงถึงเดือนนี้เอง สิ้นเดือนนี้ถ้าไม่ได้ซับถึงพันก็จะเหนื่อยกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะพยายามจะทำให้ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย